สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายต้อยพามานาจ้า นี่ มาดูข้าวจ้า โอ้ ข้าวก็เขียวขจีนะคะ เห็นไหมคะ นี่ จะได้กินดีอยู่ปีนี้ เขียวขจีเลยนะคะ เดี๋ยวยายจะมาหว่านปุ๋ยจ้า นี่ตรงนี้มันแดงๆจ้ะ เดี๋ยวปุ๋ยมาหว่าน นี่เห็นไหมคะทุกคน ข้าวมันแดงๆแต่ทางนี้ไม่หวานนะครับ เขียวแล้ว เขียวแล้วก็ปล่อยเขา แต่ตรงนี้เขา ยังไม่โอเค จะต้องเพิ่มปุ๋ยไปหน่อย ใส่ถุงมือก่อนนะคะ คนแก่ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ไปเลยจ้า งามๆนะจ้า เมื่อคืนก็ฝนตกค่ะทุกคน ดีมาก ดีใจมากเลยฝนตกเมื่อคืนนี้ จะได้มีน้ำ มีน้ำมา อยู่ในข้าว มีน้ำมา ให้ข้าวได้อุดมสมบูรณ์ เอาตรงแดงๆนี่แหละหวาน โอ้ งามๆนะจ้า งามๆเลยจ้า งามๆเลยจ้า ออกรวงใหญ่ๆเลยจ้า อึ๊บ ทางนี้ก็จะมี มะขามเทศนะคะ อันนี้ต้นเมอรี่ ต้นหม่อน อันนั้นก็เป็นต้นมะม่วง อันนั้นต้นประดู่ ยางนา งามๆเด้อ เมื่อคืนฝนตกมาใส่ โอเค ดีใจแล้ว อ้าว จ้า โอเคค่ะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยายจะไปหว่านด้านนู้นจ้า ทำต่อไปทางโน้นอีกสักหน่อย สวัสดีนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกคน รวยๆจ้า